ติดตามด่วนล่าสุดนะครับกับการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำพร้อมกับติดตามสถานการณ์ฝนในประเทศไทย สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีทุกๆคนนะครับมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิม ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูแผนที่อากาศในวันนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เส้น 1020 ลงมาปกคลุมในพื้นที่อีสานตอนบนเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงเส้น 1015 ขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ตอนบนส่วนเส้น 1020 ลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นตอนนี้มวลอากาศเย็นปกคลุมไทยทั้งหมดอากาศจะเย็นลงโดยทั่วไปกับมีลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้เราดูจากแอนิเมชันของลมเมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมา มวลอากาศเย็นก็จะเป็นตัวเติมเชื้อไฟให้กับหย่อมมีกำลังมากขึ้นแล้วหย่อมมันก็จะเป็นตัวดึงให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือมวลอากาศเย็นมีกำลังแรงด้วย สำหรับปริมาณฝนนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยมากๆนะครับอาจจะมีฝนตกบ้างเป็นบางพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน สำหรับตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 14 กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นปกคลุมไทยน้อยลงเราดูจากเส้นความกดอากาศนะครับเส้น 1014 เส้น 1018 ขยับขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ประเทศเวียดนามประเทศลาวมากยิ่งขึ้นและระยะห่างระหว่างเส้นห่างกันน้อยลงนั่นแสดงว่ามวลอากาศเย็นที่อยู่กับเราเนี่ยมันก็ออกไป ความกดอากาศต่ำหรือความชื้นมันจะไหลขึ้นไปในพื้นที่ภาคกลางอีสานภาคตะวันออกก่อนดังนั้นนะครับตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 14 กุมภาพันธ์หลายพื้นที่ก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วมากไปกว่านั้น เป็นสิ่งที่หลายคนนะครับต้องติดตามเพราะว่าในลมระดับล่างในวันที่ 10 จนถึง 14 กุมภาพันธ์ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จะมีการตวัดนะครับปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ดังนั้นนะครับไทยเราสภาพอากาศก็จะแปรปรวนมากๆตอนเช้าอากาศเย็นตอนบ่ายอากาศร้อนบางพื้นที่มีฝนต้องรักษาสุขภาพนะครับ ส่วนตั้งแต่วันที่ 15 จนถึง 18 กุมภาพันธ์เรามาดูแผนที่อากาศกันต่อก็จะพบว่าในวันที่ 15 จนถึง 18 นั้น มันก็จะมีลมตะวันตกนะครับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคกลางและพื้นที่ภาคใต้ตอนบน มากไปกว่านั้นมันก็จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ ทุกท่านลองคิดภาพตามง่ายๆนะครับเมื่อลมสองทิศทางมาบรรจบเข้าหากันมันก็จะเกิดการพัดสอบของลมเมื่อเกิดการพัดสอบของลมแล้วเราอย่าลืมนะครับว่าในช่วงวันที่10จนถึงวันที่14นั้นเรามีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้คอยเติมความชื้นอยู่แล้วดังนั้น15จนถึง18กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ไทยเราสภาพอากาศแปรปรวนมีทั้งร้อนมีทั้งฝนมีทั้งหนาวนะครับต้องติดตามลักษณะอากาศอย่างใกล้ชิด ส่วนตั้งแต่วันที่18จนถึงวันที่20กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นลงมาในพื้นที่ทะเลจีนใต้เราดูนะครับจากเส้น1,014เส้น1,016เส้น1,018มวลอากาศเย็นส่วนใหญ่ลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วจะไปเหนี่ยวนำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นหลังจากนั้นลมเหล่านี้เขาก็มีการตวัดนะครับเป็นลมใต้นำความชื้นปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้อ่าวไทยภาคกลางภาคเหนือดังนั้นโอกาสการเกิดฝนก็ยังมีอยู่นะครับ สรุปนะครับตั้งแต่วันที่10จนถึง20กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่อากาศไทยเราร้อนมากๆนะครับและหลายพื้นที่อากาศแปรปรวนมีทั้งร้อนมีทั้งฝนมีทั้งหนาวนะครับ โดยสภาพอากาศในแต่ละภาคในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือนะครับมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีฝนตกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคอีสานนะครับมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในพื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออกก็จะมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตรเมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับในวันนี้มีฝนตกเล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่ท้องฟ้าปลอดโปร่งส่วนมากนะครับมีฝนตกได้บ้างในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชรวมถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุดนะครับในพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งประมาณ 20-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมนะครับทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันโดยอ่าวไทยก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรเมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรสำหรับทะเลอันดามันก็จะมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตรเมื่อมีฝนทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเพื่อเราจะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องสภาพอากาศมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ